จะหาวิธีร้องให้โน่ไงร้องไม่เพี้ยนอย่างเงี้ย คือเราฟังอ่ะคือคนร้องเพลงอ่ะหูจะต้องดี
ครับ
เพราะฉะนั้นสมัยสมัยแรกๆอะเราไม่รู้ว่าเราร้องดีหูเราฟังดีหรือไม่อะไรเงี้ย
แต่มันใกล้ปากพี่มากเลยนะพี่ไม่รู้เหรอว่ามันเพี้ยน
ไม่รู้จริงๆคนร้องเพลงเพี้ยนนี่คือไม่รู้ว่าตัวเองร้องเพลงเพี้ยน
ครับ
จริงเหรอโอ
ไงเพราะว่า เออเพราะว่าหูมันหูมันคิดว่าว่าใช่หูมันคิดว่าใช่
้นี่ อู้ผมก็เถียงคอเป็นเอ็นเพี้ยนไม่เพี้ยน ไม่เพี้ยนได้ยินอยู่ไม่เพี้ยน
ไม่ นิสัยหรือเสียงนี่ก็
เออนิสัยนิสัย
พี่นีโน่กี่ชั่วโมงครับ
โอ้โห
หนึ่งเพลงอ่ะ
หนึ่งเพลงกันนาน
อันนี้เนี่ยเนี่ย
บางวันยังไม่ได้เลยเพลงนึงอ่ะแล้วกำลังใจนะกำลังใจมันจะหมดเพราะว่าเราไม่เคยเข้าห้องอัดใช่ไหมเคยร้อง
ใช่พี่
เข้าใจ
เล่นตามผับกับเพื่อนกับอะไรอย่างเงี้ย
โคตรโคตรเครียดพี่
โอ้ย
คน
อัลบั้มทำเป็นเดือน
คนคุมร้องต้องมีจิตวิทยามากครับ
สุดยอดเลย
เออ
เพราะบางคำเนี่ยคำคำเดียวสามชั่วโมงก็มี
ใช่ใช่ใช่มันไม่ได้เพี้ยนนิดเดียวมันคือเพี้ยนเนี่ยพี่ตุ่นเขาหูเขาดีมากไงเขาจะเพี้ยนไว้แต่พี่แต้มก็ต้องทำกันบ้านว่าจะหาวิธีร้องให้โน่ไงร้องไม่เพี้ยนอย่างเงี้ย
คำคำเดียว ครับ
คือเราฟังอ่ะคือคนร้องเพลงอ่ะหูจะต้องดีเพราะฉะนั้นสมัยสมัยแรกๆอ่ะเราไม่รู้ว่าเราร้องดีหูเราฟังดีหรือ
ครับ
แต่มันใกล้ปากพี่มากเลยนะพี่ไม่รู้เหรอว่ามันเพี้ยน
ไม่อะไรเงี้ย ไม่รู้จริงๆคนร้องเพลงเพี้ยนนี่คือไม่รู้ว่าตัวเองร้องเพลงเพี้ยน
ครับ
จริงเหรอโอ
ไงเพราะว่าเออเพราะว่าหูมันหูมันคิดว่าว่าใช่หูมันคิดว่าใช่
้นี่ อู้ผมก็เถียงคอเป็นเอ็นเพี้ยนไม่เพี้ยน ไม่เพี้ยนได้ยินอยู่ไม่เพี้ยน
ไม่ นิสัยหรือเสียงนี่ก็
เออนิสัยนิสัย
ของพี่ของพี่บอกว่าหนึ่งเพลงเนี่ยเจ็ดชั่วโมงใช่ไหม
ครับ
ของผม หนึ่งเพลงเนี่ยพอด้วยการที่ร้องห้าคน
อืม
โดยส่วนใหญ่เพลงอ่ะผมจะเป็นคนร้องนำก่อนกับโอ๊ค
อืม
และที่เหลือก็จะเป็นคนตามใช่ไหม
อ่า
อืม
คือถึงร้องเสร็จยังไงก็ต้องนั่งรอ รอทั้งวันครับ
อืม อืม
ของทุกคนต้องตามหมด
รอทั้งวัน ต้องรอให้มันจบ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีแบบ ad ลง ad-lib เข้าไปพูดภาษาอังกฤษหน่อย
อ่า
hey baby อะไรอย่างเงี้ย
บูม อ่า
แล้วก็มีการร้องคอรัสอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานแต่ทุกวันนี้ต้องบอกว่าด้วย
อ่า
mechanic ด้วยด้วยเทคโนโลยีทุกวันนี้
อ่า
มันมี auto-tune แล้วอะ
ใช่
คือคุณจะร้องเพี้ยนขนาดไหนคุณจะเสียงไม่ดีขนาดไหนคุณใส่ auto-tune เข้าไป
ใช่ ใช่
สมัยนี้ง่ายมาก
คุณปรับได้หมดอะ